กินง่ายอยู่ง่ายสบาย
ในที่สุด
กูไวอยู่แล้วเว้ย ไว้ก่อนนะจะไว้ก่อนนะ
นอนในทหาร
อุ้ยเร็วเร็วเร็วใกล้เตะแล้วเนี่ย
ทำงานยังโจรอะไรกันอะไร
โอ้
ฮะ
ทำงานเป็นวินาทีครับทำงานเป็นวินาที
วันนี้เชียร์ผี
จะเจียตรงข้ามเว้ย
เช็ด
เชียร์ผีให้ชนะเชลซี
จะเชลซีไง
ฮะ
ผมโดนคืนนี้แน่นอนเฮ้ยแต่ผมว่านะ
เราเด็กผีวันนี้เราเด็กผี
เฮ้ยผีไม่ได้หรอกผีไม่ได้หรอกโดนเชลซีแน่นอน
ตั้งช่วงดึกๆแล้วค่อยเปลี่ยนร่าง
จากมูรินโญ่
โอ้เขาไม่ให้กลางตรงลานเนาะเนียนเลยนั่นน่ะ
ยังไง
เสียเสร็จแล้ว
แล้วเราคนเดียวสบาย
โอ้นี่ซื้อสดๆร้อนๆเลยนะไม่ได้แกะ
โอ้โห เปิดซิงไงเปิดซิงไง
จะไปซื้อไอ้100ของโรงเกลือก็ไม่ทันมืด
รองเท้าใครเนี่ยจ่าโจ้ไง
ครับ
จะออกทริปนี่ไม่เตรียมตัวเลย
เฮ้ยกอเทคด้วยนี่หว่า ผ้ากอเทคด้วยนี่หว่าเฮ้ย จ่าไปเอามือสองที่ไหนมา
ฮะ
บิ๊กซีครับ
เท่าไหร่
ได้มา1,000
โอ้โห
มือสองผมดูในเน็ตอ่ะ
1,000
มัน2,500
ดูรองเท้าเกา
ทีแรกผมจะซื้อมาขายต่อไงแต่มันขายไม่ออกเพราะว่ามันไซส์เล็กไง
เนี่ย 7,000 กว่ายังไม่
เฟิร์น
นั่นไง
1,000สภาพดี
ไหนลองใส่ดิ
กอเทคด้วย กอเทคก็คือกันน้ำอ่ะ
ไอ้ยี่ห้อเนี้ยในเน็ตไอ้พวกตามบอลของทัวริงมันขายอยู่ประมาณ2,500คู่หิ้วมาเหมือนกันเพราะ
ของดี
ใส่ไม่ได้ว่ะ
ไทยมันไม่นะโอ้โห นะเบอร์ C8 เถอะผมตีนเล็ก
นี่เบอร์อะไร
C8
กันน้ำ
กันน้ำออก
ไหนเห็นนี่
สนามเดินป่า
ระวังระวังโดนนยุทธบอกนะ
เดี๋ยวดูก่อน
โหวันนี้เต็นท์นี่แน่นอนว่ะเฮ้ย
เผื่อโคแมนมาอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวมันจะหมอง
ทบ เฮ้ย
ขโมยของหลวงเดียวนะขโมยของหลวงเดียว
อันนี้คนเดียวจริงๆเนอะ คนเดียวจริงๆอันนี้
ไหนจ้าบอกจะมาใครไปด้วย
ฮะ
จะเอาใครมาด้วย
เพื่อนผมมันจะมา
ใคร
ตอนนี้ไปเมาอยู่แถวประตูท่าแพแล้วมั้ง
สาวไหม
ผู้ชาย
ถนนช้างม้อยอ่ะ
อยู่เวิร์กพอยต์
ถนนช้างม้อย
แล้วนี่กลางไงวะเนี่ย เซ็นทบด้วยเฮียตำรวจทหารจะจับเลย
จับกู จับกูได้ยังไง
เกี่ยวไหม ถุงขาดและถุงใส่
เอ๊ะจริงเหรอ
โอ้นะปูเร็วๆดิผมเสร็จแล้วเนี่ยพร้อมกินแล้วเนี่ยพร้อมดื่มมากเลยเนี่ย
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย โอ้ใส่เสื้อบิ๊กวิงลพบุรีมาด้วย
ฮะ
ใส่เสื้อบิ๊กวิงลพบุรี
ใช่ใช่โฆษณาเขานิดนึงพอน้องเขาบอกว่าถ้าพี่ใส่ไปออกทริปเนี่ย
เขารัก เขารักสถาบันเขา
ถ่ายรูปลงเฟซ
ถ่ายรูปเฟซแล้วไง
อืม
อืม
ร้อนชิบหายเลย
ยอดอยู่นู่น
ตอนเช้าถ้า มันแบบ
หมูเห็นผมใส่ไหม
ดุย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 อยู่นะมัน
ผมใส่คาวิท็อปถือไม้ถ่ายลงไม้
อะไรนะ
เสื้อวิกิงอะ
อ๋ออ๋อ
ผมถ่ายรูปส่งไปเลยเอ้ยมันวิกิงลพบุรีอะ
อืม